ฉันออกเดินทางสุดเส้นขอบฟ้า ออกเดินตามหารอยเท้าแห่งฝัน และมีหนึ่งคนที่เดินข้างฉัน เราออกเดินทางมาไกลแค่ไหน ลำบากเพียงใด ประคองกันไว้ ไม่ว่าหัวเราะหรือร้องไปด้วยกัน มีเธอคนดีมีเธอคนดีก็ทำให้อุ่นใจ ที่วันในวันที่เธอเธอเดินมาก่อนใคร
No me dejas que te toque, me dices que me aguante, que me amarre la...
โตได้ฟังก็โกรธจึงลงคำตะ
เอาใหม่พอเอาเขา
ลงเข้า
เขาไม่เขาเขาไม่ทะเลาะ
อ่าต่อมาเราก็ได้แข็งแรงอ่า
Que quiero acariciarte, parece que solo piensas, trato de aprovecharme, pero créeme que estás mal.
Yo lo único que quiero es un besito bien cachichurris, machichurris, chichirris, como te los doy yo.
เราเรื่องเนี้ย
ออ่านว่า
เสร็จแล้วเหรอนี่อ่านเรื่องอะไรอยู่
อ่านเร็ว
อ่ากออูกูไม่จัตวา
ห้าอ่านออกหมดเลยใช่ไหมโอเคนะ
อีกคนบอกไม่ใช่นั่นมันโต๊ะของอา
เป็นคำอุทานไงอุ้ย เป็นคำอุทานไงแบบสมมติทำของตกก็อุ้ย
ท่านจึงประกาศให้นกทั้งหมดมาชุมนุมกัน นกตัวที่ดูสง่างามที่สุดจะได้รับเลือกให้เป็นราชาแห่งนก
รู้ป่ะทำไมมีนาถึงมีสี่ตาน
กที่ทราบข่าวต่างพากันมา ยินดีโดยทั่วหน้า มากันเต็มเลย
Si me pongo cariñoso cuando estamos a solas, a ti solo te falta sacarme la pistola. Yo te digo tranquilo y sé que hay que aprovechar.
ขอ เล่น มา ให้คง ให้ผม คุณแม่ซื้อ
Niña siendo casi una niña, pero eso no va a pasar.
มาให้
Yo lo único que quiero es un besito bien cachichurris, machichurris, chichirris, como te lo doy. Con los labios, pero con mucho amor, no me conformo.
นกกระยาง เคย มีนกเอี้ยงเคยเห็นป่ะ เคยเห็นนกอะไร
No me dejes que te me dices que me las manos, que no vas a dejarte. Me das un beso frío, no dejas de cuidarte, que es que en cualquier momento yo puedo agandallarte, pero eso no es verdad.
โอเคอะมา แล้วอันนั้นสองคนนี้ตรงนี้อ่ะว่าตรงนี้ตรงกลางอ่ะตรงนี้อ่ะอ่ะวาดวาดวาด อ่าเออ ตรงนี้ตอบได้ก่อนได้เปล่าตรงนี้ตอบได้ก่อน
นี่คือหัวดูจะซื้อถุงมือ จะซื้อไม่ให้ซื้อ
อย่าซื้ออย่าซื้อ
รู้สึกดีนะมาใช้ชีวิตอยู่กับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยสามวันก็จริงๆก็น้อยไปนิดนึงอะแต่ว่าเราก็ชอบนะอยู่กับชาวบ้านเนี่ยเขาอบอุ่นดีนะถึง เราเรารู้อะว่าแบบ เขาแบบไม่ค่อยมีรายได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็ต้อนรับเราดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เอาเหล้าข้าวอะไรมาให้กิน ก็ประทับใจ
ก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาที่นี่นะคะ เด็กๆน่ารักมาก ไม่เคยขึ้นมาถึงขนาดนี้ แล้วก็ขึ้นมาลำบากมากเลยก็เลยรู้สึกว่ามาถึงแล้วทุกคน แบบเป็นมากกว่าที่เราคิดอะค่ะ คือเขาต้อนรับเราดีมาก แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นครูอาสาคราวนี้มากๆ รู้สึกว่าตัวเองได้ทำอะไรให้กับเด็กๆ แล้วก็อยากให้มีรุ่นอื่นๆอีกค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนๆ เพราะว่ารุ่นนี้น่ารักทุกคนค่ะ
ขอขอบคุณชาวบ้านแล้วก็เด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ให้ที่อยู่แล้วก็อาหารพวกเราแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็อยากจะบอกว่าการมาครั้งนี้ทำให้เนยเนี่ยได้เห็นความเป็นอยู่ของเด็กที่อยู่บนดอยว่าเป็นยังไง ก็คือก่อนหน้านี้คือไม่มีไอเดียมาก่อนเลยว่าเขาเป็นยังไงกันไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ทำให้รู้ว่ามีอีกหลายคนที่ยังต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือช่วยเหลือต่อไป ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้คนที่มูลนิธิแล้วก็เอ่อชาวอาสาทุกคนนะคะ ให้ช่วยกันพัฒนาต่อไปค่ะอ่าก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกัน เพราะว่ามันจะทำให้เราได้เปิดโลกของตัวเองด้วย แล้วก็จะทำให้เรารู้ว่ายังมีคนอีกหลายคนที่ยังรอความช่วยเหลือของพวกเราอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันออกเดินทางสุดเส้นขอบฟ้า ออกเดินตามหารอยเท้าแห่งฝัน และมีหนึ่งคนที่เดินข้างฉัน เราออกเดินทางมาไกลแค่ไหน ลำบากเพียงใดประคองกันไว้ ไม่ว่าหัวเราะหรือร้องไปด้วยกัน มีเธอคนดีมีเธอคนดีก็ทำให้อุ่นใจ ในวันที่ล้มในวันที่ท้อเธอเดินมาก่อนใคร เพื่อนฉันคนนี้ไง กอดคอกันไว้อยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะนานเพียงไหน ทุกสิ่งที่ทำสั่งสอนเราไว้ แต่คำหนึ่งคำไม่เคยสลายไป มีเธอคนดีมีเธอคนดีก็ทำให้อุ่นใจ ในวันที่ล้มในวันที่ท้อเธอเดินมาก่อนใคร เพื่อนฉันคนนี้ไง กอดคอกันไว้อยู่เสมอ มีเธอคนดีมีเธอคนดีก็ทำให้อุ่นใจ ในวันที่ล้มในวันที่ท้อเธอเดินมาก่อนใคร เพื่อนฉันคนนี้ไง กอดคอกันไว้อยู่ เสมอ